สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์อีโมจิรูปหัวใจนะคะหรือว่า ยอดกดใจนะคะใน Facebook เนาะโดยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะ เปิดเข้าไปใน Google นะ พิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกเว็บแรกได้เลย ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันก่อนได้เลยนะ ก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้เนาะวันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจหรือว่า กดไลค์อีโมจินั่นเอง ก็เลือกไปที่ Facebook นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะให้ทุกคนนะคะเลือกบริการที่เราต้องการได้เลย เราต้องการเป็นรูปหัวใจเนาะ นี่ก็เลือกหัวใจไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะให้ทุกคนนะคะกลับไป copy link ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะคะ อ่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะให้นำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เอาแค่ 50 ก็พอเนาะ ก็คือขั้นต่ำนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือประมาณนี้เลยเนาะ อ่ะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าอ่ะหลังจากที่เรารอมาสักครู่แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ นี่นะ ยอดกดใจของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจาก 16 เป็น 58 ใจเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นไลค์โพสต์ของคนไทยด้วยนะคะนี่